Nike Air Jordan วัน High โอ จี คู่นี้มาในชื่อรุ่นว่า Lucky Green เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่ Nike ปรับให้เข้ากับกระแสสุดๆ เรามาเริ่มกันที่สีกล่องเลยค่ะ เรียกได้ว่าพิเศษตั้งแต่สีกล่องกันเลยทีเดียว แต่ความพิเศษก็คือจากโลโก้ที่เป็นสีแดงนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวที่เข้ากับรองเท้า และแถมรุ่นนี้เขาจะมีมาให้สองเส้นนะคะ
เชือก
เป็นสีเขียวที่ร้อยมากับรองเท้า แล้วก็เป็นสีดำที่มาในกล่องแบบนี้เลย Lucky Green เป็นสีแห่งความโชคดี หรือที่คนไทยว่ากันว่าเป็นสีเขียวเหนี่ยวซับนั่นเอง เป็นสีที่มีความคลาสสิกไม่ได้ดูฉูดฉาดจนเกินไป ทำให้ match แต่งตัวได้ง่าย ทำให้เป็นสีที่ต้องหยิบมาใส่ได้บ่อยๆ มาดู detail รองเท้าคู่นี้กันบ้างนะคะ ตรงลิ้นรองเท้าหลังลิ้นรองเท้า พื้นรองเท้าก็จะเป็นสีเขียว ตัดกับ swoosh ไนกี้สีดำ และวัสดุหนังสีขาวตัดกันอย่างลงตัว วัสดุ detail ดีมากๆ วัสดุด้านในจะบุด้วยโฟมที่หนาและไม่เจ็บด้านส้นรองเท้าเลยนะคะ เพราะบุนวมมาอย่างดี
ใครที่
เป็นสาย sneaker นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยสีนี้ต้องมีต้องเก็บ